สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อคลิปที่แล้วคือนายได้เริ่มเกี่ยวกับ ordföljd หรือว่าการแต่งประโยคนะการเรียงคำในประโยคนะ ordföljd นะก็มี rak ordföljd ก็คือเริ่มต้นจากประธานกริยากรรมเนาะแล้วก็อันที่สองคือ omvänd ordföljd คือเริ่มต้นประโยคด้วยไม่ใช่ subject นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะส่วนในคลิปนี้นายก็เอาแบบว่าตารางนะตารางในการเรียงคำในประโยคของ ordföljd i huvudsats นะครับเพื่อนๆขานะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆขานะก่อนอื่นต้องขอบคุณเอกสารจากคุณครูนิดจากเพื่อนเรียน SFI นะก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องตารางเพื่อนๆขาเดี๋ยว เราเพราะว่าในตารางเนี่ยมันจะมี hjälpverb กับ satsadverbial ก็คือเดี๋ยวเรามาดูว่าคำสอง ประเภทนี้มันคืออะไรนะแต่นั่นก็คือเคยทำคลิปเกี่ยวกับ hjälpverb ก็คือกริยาช่วยนะครับเพื่อนๆกริยาช่วยเนาะ มีคำอะไรบ้างกริยาช่วยนะมีคำว่า vill ก็คือ vill ต้องการ ska แปลว่าจะ kan แปลว่าสามารถ måste หรือว่า måste เนี่ยแปลว่าต้อง bruka ก็คือประจำ bör ก็คือ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรล่ะอยากให้คนอื่นทำอยากให้คนอื่นทำให้เนาะ få ก็คือเหมือนกับการให้หรือว่าการอนุญาต behöver เนี่ยแปลว่าอยาก hinner เนี่ยก็คือแปลว่า มีเวลาเนาะแล้วก็มี ก็ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเจอคำเหล่านี้เพื่อนๆครับเป็นกริยาช่วยนะ คือถ้ามีกริยาช่วยเพื่อนๆต้องรู้ว่าถ้ามีกริยาช่วยเนี่ยกริยาที่ตามหลังมาเนี่ยจะต้องเป็นกริยากลุ่ม รากศัพท์หรือว่า infinitive นะครับเพื่อนๆขาคือส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยตัว o นะเพื่อนๆขาเนาะ อ้าวส่วน satsadverbial satsadverbial คือส่วนอันที่เราเจอบ่อยๆ satsadverbial ก็จะมีคำว่า inte หรือว่า inte ที่แปลว่าไม่เนาะ kanske kanske หรือว่า kanske ก็คืออาจจะเนาะ alltid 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 คือตลอดเวลาเนาะคือ 100% เลยตลอดเวลา alltid เนาะ aldrig ก็คือไม่เคยเลยไม่เคย aldrig เนาะ ofta ofta คือ บ่อยไหมบ่อยครั้ง ofta sällan คือนานๆครั้ง bara เพียง också ด้วย tyvärr เสียใจด้วยนะ tyvärr ไม่รู้นะแล้วก็มีอีกหลายคำคือคำเหล่านี้ที่เจอบ่อยนะคือเขาจะเรียกว่า satsadverbial satsadverbial นะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก่อนที่เราจะไปเข้าตารางเพื่อนๆขาคือเรามาลองดู ประโยคเหล่านี้กันนะครับเพื่อนๆขาเนาะคืออันนี้คือเป็นแบบฝึกหัดนะฝึกหัดคือ rak ordföljd börja med subjekt ก็คือเริ่มต้นด้วยประธานกริยากรรมและสถานที่แล้วก็เวลานะครับเพื่อนๆขาเรามาดูสัก 2-3 ข้อเนาะ ข้อแรกเนาะ Dom ska inte åka buss i Knivsta imorgon คือ dom ก็คือประธานแปลพวกเขา ska นี่ hjälpverb verb ที่ verb hjälpverb คือมาอันดับแรกเนาะก็คือ hjälpverb เนาะ แล้วก็ตามมาด้วย sats verb i a ก็เป็น inte ทีนี้ไปverb ที่ตามมาหลังจาก hjälpverb ก็คือ åka ก็คือ infinitive เนาะ อันนี้คือ verb เนาะอันนี้คือ buss คือเป็น object คือเป็นกรรมเนาะ i Knivsta คือสถานที่เนาะเสร็จก็ imorgon ก็เป็นเวลาเพื่อนๆขาเนาะในหนึ่งประโยคก็จะมีประมาณนี้เพื่อนๆขามี subject ประธานกริยาผู้ การกระทำเนาะกริยาก็จะมีกริยา hjälpverb กริยาช่วยหรือว่าแล้วก็กริยา infinitive ก็แล้วแต่ละประโยคเนาะ เสร็จก็จะมาเป็นกรรมเนาะหรือว่า object เสร็จที่ตามมาก็จะเป็นสถานที่อีกทีก็เป็นที่นะครับที่อยู่หลังประโยคนะครับเพื่อนขาถ้าเราเริ่มต้นด้วย subject ที่จะอยู่หลังประโยคเสมอเนาะ อันนี้ประโยคนี้ก็แปลว่าคือ dom พวกเขาจะåka buss คือนั่งรถไปที่ Knivsta คือสถานที่นะพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเราไปดูตารางเพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนกันอีกทีนะ โอเคทีนี้เรามาดูตารางกันนะครับเพื่อนๆขาตารางนะตารางนี้คือใช้สำหรับ huvudsats นะครับคือประโยคหลักนั่นเองเพื่อนๆขาประโยคหลักนะก็คือมัน สามารถจะ เริ่มต้นด้วย subject หรือว่าประธาน หรือว่าจะเริ่มต้นด้วยอย่างอื่นที่ไม่ใช่ประธานก็ได้นะ เอาจะมี ช่องแรกนะช่องแรกเขาเรียกว่า fundament fundament ก็คือคำขึ้นต้นประโยคนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประโยคหลักเนี่ยมันสามารถขึ้นต้นประโยคได้ หลายแบบไงก็คือไม่ว่าจะเป็น subject ขึ้นต้นประโยคได้ ที่หรือว่าเวลาขึ้นต้นประโยคได้ สถานที่ขึ้นได้หรือว่ากรรมก็ขึ้นได้และอีกอย่างก็คือประโยครองหรือว่า bisats ก็ขึ้นได้นะแต่คือ ยังไม่เข้าเรื่องนั้นเนาะ อันนี้คือช่องแรกก็จะเป็นคำขึ้นต้นประโยคเนาะ ช่องที่2นี้ก็ช่องที่2กฎหลักกฎตายตัวก็คือจะเป็น verb นะครับเพื่อนครับ ถ้าประโยคนั้นไม่มี gällverb ก็คือเป็น verb ปกตินะอยู่ช่องที่2เสมอนะถ้ามี gällverb คือจะต้องอยู่ในช่องนี้นะเพื่อนๆขาเนาะ เป็น verb ett นะเขาในนี้คือเขาได้กับว่าเป็น verb ett นะคือ แต่จะอยู่ตำแหน่งที่2เสมอนะในประโยคหลักนะ verb เนาะ เขาได้อธิบายว่า vanlig verb คือverb คำกริยาปกตินะหรือว่าคำกริยาช่วยจะอยู่ในช่องนี้นะก็แล้วแต่บริบทหรือว่าแล้วแต่ประโยคนั้นๆเนาะ แล้วอันนี้ช่องที่3นะ subject subject คืออันนี้ในกรณีที่ขึ้นต้นประโยคด้วยไม่ใช่ subject นะ subject ก็คือจะมาอยู่ในช่องนี้นะแต่ว่าคือถ้าขึ้นต้นด้วย subject คือปกติคือ subject ก็จะอยู่ในช่องแรกนะคือช่องนี้คือตัดไปเลยนะคือไม่ต้องใส่อะไรเนาะอันนี้คือพูดในกรณีที่เริ่มต้นด้วยเวลาสถานที่หรือว่ากรรมนะ subject ก็จะมาร่อนมาอยู่ในช่องที่3นะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วก็ช่องถัดมาช่องที่4นะช่องที่4ก็จะเป็น satsadverbial satsadverbial มีคำอะไรบ้างคำที่ใน ได้พูดในขึ้นต้นเนาะก็คือส่วนมากก็เป็น inte นะ inte คือจำง่ายที่สุดนะ inte นะจะอยู่ในช่องนี้นะก็คือตามหลังประธานหรือว่า verb นั่นเองเนาะก็แล้วแต่บริบทของประโยค เสร็จช่องที่5ก็ช่องที่5คือ verb นะ verb ก็คือถ้าช่องที่2เป็น verb gällverb ช่องที่5ก็จะเป็น verb ในรูปแบบของ infinitive เพราะว่า infinitive คือลงท้ายด้วยตัว o นะแต่ถ้าช่องนี้เป็นvanlig verb คือ verb ทั่วไปช่องนี้ก็จะไม่ต้องใส่อะไรเพื่อปัญหานะก็คือผ่านถ้าช่องไหนไม่มีใส่ก็คือเราก็ผ่านเนาะ คือตามมาช่องที่6ก็จะเป็น object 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 ก็คือกรรมนะเพื่อปัญหาของกรรมนะแต่ในช่องนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วย adjective ก็ได้หรือว่า adverb ก็ได้หรือว่า object นะก็แล้วแต่นะเพื่อนขาแล้วแต่บริบทเนาะ ช่องที่7นะช่องที่7ก็จะเป็น plats plats หรือว่าสถานที่ช่องสุดท้ายจะเป็นที่นะเพื่อนขาเป็นที่นะเป็นที่หรือว่าเวลานั่นเองนะครับเพื่อนขาคือถ้าเราเอาประโยคแรกที่เราได้ไป ที่นายพูดคือประโยคแรกนะคือเอามาใส่นะเอามาใส่นะเอามาใส่ในตารางก็จะเป็นแบบนี้เนาะ dom dom ก็คือ subject ก็คือประธานเนาะ ska เป็น gällverb ช่อง2อันนี้ subject มีแล้วต้องช่องนี้คือผ่านนะ inte inte จะอยู่เนี่ย inte จะอยู่หลัง verb แรกเนาะ åka เป็น verb ที่2 buss เป็นกรรม object till Knivsta เนี่ยแต่อันนี้คือเขาเขียนผิดนะที่จริงแล้วคือ till Knivsta นะคือสถานที่ imorgon เวลาเพื่อนๆกันเพื่อนๆสามารถ นำตารางนี้ไปใช้ได้ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆขาเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามีตารางคือเราอาจจะนะมีโอกาสผิดคือผิดน้อยไงคือผิดก็คือผิดน้อยคือเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งไหนเราควรจะเขียนยังไงเพื่อนๆขาเนาะแต่กฎเหล็กกฎตายตัวของประโยคหลักนะเพื่อนๆขาก็คือ verb จะอยู่ช่องที่2เสมอไม่ว่าจะอยู่ในรอก ordföljd หรือว่า omvänd ordföljd verb จะอยู่ในช่องที่2เสมอ verb ในที่นี้มันอาจจะเป็น hjälpverb หรือว่า vanlig verb ก็ได้ ถ้ามี hjälpverb verb ที่ตามหลังก็จะเป็น verb ในรูปแบบของ infinitive ส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วยตัว o และถ้าเป็นรอก ordföljd เนี่ย คำสุดท้ายหรือว่าตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นเวลาเสมอนะครับเพื่อนๆขาเนาะ นี่เลยครับเพื่อนๆขา คลิปนี้คือแค่เอาตารางมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเพื่อนๆขานะในหวังว่าจะมีประโยชน์ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไนท์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.